สวัสดีครับวันนี้ <coughs> วันนี้ก็จะมารีวิวรีวิว <laughs> รีวิวเสียงท่อเจมนะครับผมในสเต็ปห้าสาม เจนะครับ ดูคอไฟครับ เดี๋ยวแม่มันได้จากกันสักก่อนอืมอืมก็จะมา อ่าสตาร์ทดีครับ ปึ้มเดินเบาก็ประมาณนี้อย่าเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง เดินเบา เบิดในเบิดในหนึ่ง เราตัดได้ไหมเอ่ย สุดยอดครับผม อ่ะครับออกตัวดิ
วันนี้มาเขาเรื่อง
เอาดูเอาดูเอาดู อันนี้ก็
โอ้โห
เอาสองเกียร์สองเกียร์ ดูครับเขาจะออกตัวได้หรือเปล่า นะครับผม เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นทรงเซ็ง นะครับผม เย้